จากปากดิว อริสราเล่านาทีขอโทษชาวบ้านต่างกับที่ดราม่ากัน จากกรณีเซบาสเตียนจุดพลุฉลองวันเกิดให้ดิว อริสราที่บริเวณกลางน้ำโรงแรมศาลาบางปะอินในช่วงเวลา 22 นาฬิกาวันที่ 15 มิถุนายนที่ผ่านมาทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์สร้างความเดือดร้อนกับผู้ที่พักโรงแรมและชาวบ้านระแวกนั้นจำนวนมากจนกลายเป็นเสียงวิพากษ์วิจารณ์ในโลกโซเชียลแฮชแท็กดิว อริสราติดอันดับ1ทวิตเตอร์ในชั่วข้ามคืนจนกระทั่งต่อมาดิวและเซบาสเตียนได้ลงพื้นที่อีกครั้งขอโทษชาวบ้านทั้ง 750 หลังพร้อมของข้าวสารอาหารแห้งเพื่อเป็นคำขอโทษล่าสุดดิว อริสราออกรายการแฉเคลียร์อีกครั้งกับประเด็นข้างต้นโดยเธอเผยว่าจุดพลุเราก็ไม่ได้จุดไงแต่เราไม่อยากโทษว่าเขาผิดเราก็ไปขอโทษตรงจุดเรียบร้อยแล้วแต่ด้วยความที่ตัดปัญหาจบใดๆก็ลงพื้นที่ยกมือขอโทษเคลียร์จบไปเลยอย่างน้อยคนตรงพื้นที่จะได้เคลียร์ใจไปเลยก็เหมือนมีดราม่าต่อมาว่าเราไปลงพื้นที่ตรงนั้นเหมือนเราเอาเงินไปฟาดหัวเขาเอาจริงๆสถานการณ์แบบนี้มันไม่ใช่แบบนั้นไปนั่งคุยกันคุณป้าเอาขนมมาให้กินตลอดจนเอาของไปขอโทษหลังจากเหตุการณ์นั้นเรากับเจ้าของหมาก็คุยกันมาตลอดหล่อพระด้วยกันช่วยประสานว่าของจะถึงชาวบ้านอย่างไรกลายเป็นว่าได้ช่วยคนไปเลย